อ๋อ ของหนูแต่ของอัน
แม่ว่าต้องเอาจังซั่นล่ะ
ของเพิ่นน่ะสามต้นกัน ยาวสามต้นเลยเด้แม่ เห็นบ่ที่ว่า
อันนั้นฮู้แล้วนะ กลม
เออ ตัวนี้กลม ตัวนี้
กลม
เออ แต่อันนู้นไปเบิ่งของแม่นะ สามต้น สามกับสามหน่วยยาวเด้ เออ
ยาวอีกตอนอยู่ ได้มัน เอาเบิ่ง
เออ มันอัน
ของเราหน่อย
ฉีดฮอร์โมนกับไอ้ยาไวรัสพวกเชื้อราพวกนี้นะแม่
เขาฉีดว่านี่ ยาที่เขาให้มา
อ๋อ ฉีดไว้เพราะป้องกันไว้ก่อน เพราะบ่รู้ว่ามันสิเป็นอัน
แม่บ่ฉีดเลย
อันที่แรกหนูยังบ่ฉีด อันที่ว่าฝนๆ นั่น ข้างบ้านมันเป็นจุดจังซี่แม่ เออ เริ่มเป็นจุด เป็นจุดไปนี่ ก็เลย โอ๊ย ฉีดดีกว่า เพราะว่าย่านมันเป็นอันนี้
ได้จังซี่
อันนี้หน่วยยาวอันนี้
ยาวได้จังซี่เขียวต้อง
ต้นน้อยก็ใหญ่ ต้นน้อย ต้นชื่อว่าสุดเฮามา พร้อมไอ้ตะโลดนั่นล่ะ
แสดงว่ามันดี
ค่ะ ไอ้ฟังพุ้นก็งามแม่ ชุดใหม่คือจังซี่แหละ
เอาเครื่องตัด
แต่ส่วนข้างล่างๆ พุ้นนั่นบ่ค่อยงามเท่าใด
เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด
จ้ะ
บ่ต้องไปฉีดยา มันตัด ตัด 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 นี่มามันตัดเลย
จ้ะ
ตัดหญ้าตัด ทีนี้เขาถ่ายรูปมันเสมอกันเด้เลย
แม่น
เลย
แม่น
เอาเครื่องตัดหญ้ามาใส่เลยนี่มันบ่มีหินต้องเนี่ย บ่มีหินเนี่ยแค่เดียว
จ้ะ
เขาทาปะ
ฉีดนั่นล่ะฮอร์โมน
เออ เจ๊ต้อมน่ะพี่นาน
อันนี้รู้ตอนแล้วตอน
ใช่
นั่นดิ เห็นบ่น่ะ รู้ตอน
อ๋อ เออ เออ เขาทานี่
ตอนแล้ว
ไหนเบิ่ง
แต่บางต้นก็ยังบ่ได้ตอนมันนั่น อันนี้
โอ้ ตอนได้อยู่ ได้อยู่ตอน
ตอนแล้วแต่ข้างบ้านมัน อันที่ว่าตอนแรกๆ แล้วมันออกฮากแล้วหนูยังบ่ได้ตัดออก
ถ้ามันออกฮากแล้วก็ตัดออกเลย ตัดแล้วก็ไปใส่กระถางก่อนก็ได้
มันไอ้ ถ้าบ่ฉีดมันสิเป็น
แม่นนี่
จักมันมานำลมแน่ จักมานำฝนแม่นแม่
แม่น
เขาต้องฉีดไว้ก่อน
มันเป็นเพลี้ยแล้ว เออ ไปฉีดยา
ฉีดป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามันมาเป็น
โอเค อุ้ย มันเฮ็ดหยังเขียวปื้อๆ อยู่
บ่ เฮาซื้อมาขวดหนึ่งกัน 400 500 กะใส่แค่ 10 ซีซีเองแม่
แม่น
ใส่ได้ โอ้ เป็นปีพุ้นละมั้ง หนูว่า เออ
ซื้อยาเชื้อรา
ใส่ได้โดน
ฉีดบ่ได้ฉีดยาเชื้อราเด้น่ะ
บ่ โอ้ ขนาดงามอยู่ อันฝั่งอันของตะโลดนั่นงาม มันบ่ค่อยงามช่วงอันนี่แหม่ หม่องป่ายางนี่แหม่แม่
เออ แม่น
ดินมันแก่น
เปียก มันตัวผู้ เอ้ย ลูกยาวงั้นเลยต้อม
เออ นี่ลูกยาว
มันตอนต้อม
<laughs> เสียดายมันเนาะแม่
แม่
เสียดายบ่อยากตัดถิ่ม
เสียดาย
เออ
เนี่ย แต่แก่พ่วงเลย แม่น ปลูกในได้งามเลย ได้งามเลย
แต่เพิ่นว่า แต่ละถ้ามีสองต้น ถ้าบ่อยากตอน หรือว่าถ้าบ่อยากตัดนั่นแม่ มัดเชือก เอ็น
เอ็นออก
เอ็นออกต้นหนึ่ง อย่าให้ใบมันนั่นติดกันแม่ แม่ นั่นแหละ มันสิงำกัน เอ็นออกเลย เอ็น
ว่าเอ็นก็มาหักก็ได้เด้ แต่อย่าให้ต้นมันหัก
เออ นั่นแหละ
เขาบี้ต้น
เออ นั่นแหละ บ่ต้องให้มันนั่นติดกันนั่นน่ะ ถ้าบ่อยากตัด ถ้าบ่อยากตอนนั่น
เนี่ย ของเนี่ย เนี่ยที่เป็นเนี่ย ใบหยิกเนี่ย
อ๋อ ของหนูก็เป็นคือกัน
ใบหยิก เดี๋ยวมันก็หาย ใบหยิก
อืม
นี่แหละโรคใบหยิก เดี๋ยวมันก็หาย
หนูก็เป็น
เขาอยู่เนี่ย ไอ้เครื่องตัดหญ้ามาตัด
จ้า
เครื่องตัดหญ้าตัด แล้วก็ใส่รอบ
จ้า